ไฮยะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับ AIS eSports และอัปเดตข่าวจากเกมที่เรารักเหมือนเดิมเลยนะคะ แหมก็เขายังคงมีกิจกรรมอัปเดตต่อเนื่องเลยนี่นะสำหรับเกมมหานิยมอย่าง Genshin Impact ที่รอบนี้นะคะ เขาก็อัปเดตกิจกรรมสุดสนุกอย่างเสียงกระซิบจากดอกไม้มาแล้วค่ะ ซึ่งก็เป็นการรวบรวมมินิเกมต่างๆนะคะ มาไว้ในกิจกรรมให้ผู้เล่นได้มาเข้าร่วม เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ภายในกิจกรรมเนี่ยก็มีไอเทมแล้วก็ของรางวัลสุดพิเศษมากมาย พร้อมให้เพื่อนๆได้มาจับจองกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งของรางวัลเด่นๆในกิจกรรมนี้นะคะ นอกจาก Primogem แล้วเนี่ย ก็ยังมีธนู4ดาว ที่สามารถปลดล็อกได้ถึง 5 ขั้นด้วยนะ เรามาดูกันที่รายละเอียดของกิจกรรมกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวกิจกรรมนะคะ แบ่งออกเป็น 3 ส่วนใหญ่ ๆ ด้วยกัน และแต่ละส่วนเนี่ยก็มีวิธีเล่นที่แตกต่างกันออกไป มาเริ่มกันที่ส่วนแรกนะคะ มีชื่อว่าสวนลึกลับสุดพิศวง คือ dungeon ที่รวบรวมเอามินิเกมไว้มากมาย ที่ภายในเนี่ยจะสุ่มด่านมินิเกมที่เราต้องเอาชนะให้ได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด โดยในแต่ละรอบเราจะต้องเล่นให้ผ่าน 3 ด่าน เพื่อที่จะได้รับ buff สำหรับจัดการบอสในช่วงท้ายค่ะ ในส่วนนี้นะคะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่เก่งพอนะคะ ก็เรียกเพื่อนมาช่วยได้นะ ส่วนที่ 2 ของกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือการท้าทายแห่งงานเฉลิมฉลอง ที่แบ่งมินิเกมออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน และแต่ละส่วนเนี่ยเราก็จะต้องทำการเก็บคะแนนเพื่อรับรางวัล และ 3 มินิเกมที่ว่านั้นนะคะ ก็คือบทเพลงแห่งวายุ ลูกโป่งหรรษา และก็ดอกไม้ในเวหาค่ะ บทเพลงแห่งวายุนะคะ คือเกมที่เราต้องกดปุ่มให้ตรงกับจังหวะของการดีดพิณของตัวละคร ซึ่งในเกมเนี่ยจะมีวงแหวนคอยให้สัญญาณกับเราค่ะ เราจะต้องดูแล้วก็กดให้ตรงกับจังหวะที่วงแหวนอยู่ตรงกันพอดีถึงจะได้คะแนนสูงค่ะ ส่วนลูกโป่งหรรษานะคะ ก็คือการยิงลูกโป่งเพื่อเก็บคะแนนค่ะ วิธีการเล่นก็ง่ายแสนง่าย ก็คือเพียงแค่ใช้ตัวละครธนูที่มีนะคะ ยิงทำลายลูกโป่งให้ได้มากที่สุด ซึ่งลูกโป่งแต่ละลูกนะคะ ก็จะให้คะแนนที่แตกต่างกันออกไป เงื่อนไขของมินิเกมนี้นะคะ ก็มีแค่นี้เลยล่ะค่ะ ฟังดูง่ายใช่ไหมและสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะมินิเกมดอกไม้ในเวหา เป็นเกมที่แฟนๆหลายคนนะคะบ่นว่ายากแสนยากเลยตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลย เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องบินเพื่อเก็บดอกไม้ที่ลอยอยู่บนฟ้าค่ะ ซึ่งดอกไม้แต่ละดอกเนี่ยก็มีคะแนนที่แตกต่างกันออกไป ความยากของมินิเกมนี้นะคะ ก็คือการบังคับเพื่อไปเก็บดอกไม้นี่แหละ แต่คงไม่เกินความสามารถของเพื่อนๆหรอกนะ และส่วนสุดท้ายของกิจกรรมนะคะ อันนี้สุดท้ายจริงๆแล้วที่ทีมงานใส่เข้ามาด้วยเนี่ยคือเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของเทศกาลค่ะ ในส่วนนี้นะคะไม่มีอะไรมาก เป็นแค่เนื้อเรื่องที่เราต้องเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆ แค่จบ quest ก็ได้รับรางวัลแล้วค่ะ กิจกรรมเสียงกระซิบจากดอกไม้นะคะ จะอยู่กับผู้เล่นจนถึงวันที่ 5 เมษายนเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ทันได้เริ่มทำก็ไม่ต้องกลัวจะไม่ทันคนอื่นนะคะ เพราะว่าเกมเนี่ยยังอยู่อีกยาวเลย ไว้ถ้าใครไปลองมาแล้วนะคะ มี trick อะไรอยากจะมาแนะนำก็บอกกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะ หรือว่าสงสัยอะไรเนี่ยก็ถามเข้ามาเลยค่ะ ถ้าหากตอบได้ก็จะตอบให้นะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะคะ รวมถึงติดตาม AIS eSports กันเอาไว้ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะ YouTube Facebook Fanpage บอกเลยค่ะว่ามีอัปเดตกันรัวๆ รวมถึงกิจกรรมด้วย ไปกดกันไว้ด้วยนะคะไฮยา